ภารกิจวันนี้ ศาลจังหวัดพัทยา นัดฟังคำพิพากษาที่ ผู้ถูกกระทำทางกฎหมายและเชื่อโดยสุจริตว่าตนเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ได้ใช้สิทธิ์ต่อสู้ จนคดี ถึงที่สุด และใช้สิทธิ์ที่จะ ฟ้องกลับ ผู้ที่กล่าวหาว่าตนเอง กระทำการ ที่ผิดกฎหมาย ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ต้องใช้สิทธิ์ในการต่อสู้คดี เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนแต่ถ้าข้อเท็จจริงใดที่ ตนเอง กระทำขึ้นโดยไม่สุจริต เพื่อกลั่นแกล้งบุคคลอื่นนั้นก็ต้องยอมรับเพื่อขอความเมตตาจากศาล คดีนี้ จำเลย ปั้นเรื่อง ขึ้นและรับสารภาพ วันนี้ศาลจะอ่านคำพิพากษา มา รอดูผลคำพิพากษานะครับว่า ศาลจะพิพากษาว่าอย่างไร ชีวิตผมเอง